สวัสดีทุกท่านครับ กับผมพันเอกปองพล สุทธิเบญจกุล รองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า วันนี้ครับจะออกมาสร้างความเข้าใจกรณี ห้า แกนนำนักศึกษาที่ถูกดำเนินคดีการจัดเสวนาและประชามติจำลองเกี่ยวกับสิทธิกำหนดอนาคตตนเองกับสันติภาพปัตตานี ซึ่งจะมีนัดส่งตัวในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันพรุ่งนี้ครับ ตามที่มีบุคคล กลุ่มคนได้มีการจัดงานเปิดตัวขบวนนักศึกษาแห่งชาติเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมศรีวังสาคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี โดยภายในงานได้มีการกล่าวปาฐกถาพิเศษหัวข้อการกำหนดอนาคตตนเอง หรือ Self Determination กับสันติภาพปัตตานี รวมทั้งได้มีการจัดพิมพ์บัตรเพื่อร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อโซเชียลในประเด็นให้ประชาชนปาตานีสามารถออกเสียงประชามติแยกตัวเป็นเอกราชได้อย่างถูกกฎหมาย ซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นการสร้างความห่วงใยและความวิตกกังวลต่อประชาชนและภาคส่วนต่างๆในสังคมอย่างกว้างขวาง ทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อมูลเชิงลึกอย่างรอบด้าน พบว่าขบวนการ ผิดหยุดครับขบวนนักศึกษาแห่งชาติถือเป็นองค์กรเคลื่อนไหวทางการเมืองซึ่งจัดตั้งขึ้น จากการรวมตัวของนิสิตนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และได้เคลื่อนไหวเรียกร้องในเรื่องสิทธิ ในการกำหนดใจตนเอง ทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาอย่างต่อเนื่องและต่อมาได้เปลี่ยนชื่อองค์กรเป็นขบวนนักศึกษาแห่งชาติเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับการจัดกิจกรรมเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น พบว่า เป็นการเปิดตัวขบวนนักศึกษาแห่งชาติโดยมีนักการเมืองสมาชิกการเมือง และนักวิชาการรวมทั้งเครือข่ายนักศึกษาเข้าร่วมและสนับสนุนกิจกรรมจำนวนหนึ่ง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าขอยืนยันว่าผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ได้กำหนดนโยบายส่งเสริมและสนับสนุนสิทธิเสรีภาพในการจัดกิจกรรมหรือแสดงความคิดเห็นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยสามารถแสดงออกในขอบเขตของกฎหมายภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ ยึดถือหลักสุจริตเป็นที่ตั้งโดยไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่นหรือส่งผลกระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร รวมทั้งต้องเป็นการดำเนินการภายใต้ระบอบประชาธิปไตย ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งที่ผ่านมากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้ยึดถือนโยบายดังกล่าวให้ความเสมอภาคและไม่เลือกปฏิบัติในทุกรูปแบบซึ่งที่ผ่านมาได้รับความร่วมมือจากประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่ที่จัดกิจกรรมแสดงออกในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามหากมีบุคคลหรือกลุ่มคนที่จัดกิจกรรมหรือแสดงออกที่เป็นการละเมิดต่อกฎหมายกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ามีหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการให้ผู้ที่กระทำกิจกรรมหรือที่แสดงออก นั้นได้รับโทษตามกระบวนการยุติธรรม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการป้องปรามตามหลักทฤษฎียับยั้งป้องกันโดยใช้มาตรการตามกฎหมายซึ่งหากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าไม่ดำเนินการก็อาจจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติ จนก่อให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการ โดยการจัดกิจกรรมและการแสดงออกของบุคคลหรือกลุ่มคนในนามของขบวนนักศึกษาแห่งชาติเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้ตรวจสอบอย่างรอบคอบทั้งในข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายพบว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายโดยเฉพาะเป็นการดำเนินการที่ขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่ได้ระบุไว้ว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้รวมทั้งเป็นการกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือหรือวิธีอื่นอันไม่ใช่การกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญหรือไม่ใช่ เพื่อแสดงความคิดเห็นอื่นหรือติชมโดยสุจริตตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บ สาม นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรหรือความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้ายตามประมวลกฎหมายอาญาและความผิดฐานเป็นอั้งยี่ตามมาตรา สองร้อยเก้า ดังนั้นจึงได้มอบผู้แทนเข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีต่อแกนนำนักศึกษาทั้งห้าคน อย่างไรก็ตามที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวของบุคคล กลุ่มคนบางคนบางกลุ่มรวมทั้งผู้ที่ดำเนินผู้ที่ถูกดำเนินคดีได้พยายามออกมาตอบโต้และกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่ใช้กฎหมายฟ้องร้องเพื่อปิดปากและคุกคามผู้จัดกิจกรรมและผู้ที่แสดงออกในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีการร้องเรียนผ่านหน่วยงานทั้งในและนอก ประเทศนั้น กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าขอยืนยันว่าการดำเนินการต่อขบวนนักศึกษาแห่งชาติที่ผ่านมามิได้มีจุดมุ่งหมายต้องการฟ้องร้องเพื่อปิดปากหรือคุกคามต่อนักจัดกิจกรรมแต่ประการใดแต่เกิดจากเหตุผลที่ได้พบเห็นจากการกระทำผิดจึงต้องแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนในพื้นที่ที่เกิดเหตุตามที่ได้กล่าวมาแล้ว นอกจากนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้ดำเนินการตามขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมทุกประการโดยผลการดำเนินคดีจะออกมาเป็นประการใดก็อยู่ที่ การสู้คดีในชั้นศาลซึ่งเป็นไปตามหลักนิติรัฐและนิติธรรมอันเป็นหลักสากลทั่วไปขอบคุณครับ